ที่มาต่อยมวยเพราะว่า สมัยเรียนเราเป็นคนตัวเล็ก เพื่อนเราก็แบบเป็นกลุ่มจี๊ดๆหน่อย เราตัวเล็กสุดเขาก็จะแบบจะเล่นเราอย่างเงี้ยเราแม่ก็เลยให้ไปซ้อมมวยค่ะ บ้านนอกมันไม่มีมวยหญิงเลย น้อยมาก เหมือนเราไปเป็นนักมวยคนแรกของค่ายเงี้ยคำพูดดูถูกมันเยอะมาก ไปซ้อมมวยเพราะว่าผู้ชายเยอะมีแฟนเป็นนักมวยอยู่ในค่ายก็เลยไปซ้อม ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอไปไปมาๆเราก็เริ่มคิดว่าจะเลิกต่อย แต่ทีนี้มันก็แบบว่า ก็นี่ไงมันเลิกกันแล้วก็เลยไม่ไปซ้อมมวยประมาณนี้ พอเราเจอคำพูดแบบพวกเนี้ย มันก็ทำให้เราแบบว่า เราไม่ได้มาอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบพิสูจน์ตัวเองมา จากที่เราไม่เก่งเราก็เริ่มเป็น เริ่มเป็นมวย เจอมวยเก่งเราโอเค จนแบบว่าอ่ะเราก็ลบคำดูถูกอันนั้นไปได้ มันก็จะมีคนหลายประเภทมาดูมวยเพราะว่ามีมวยหญิงต่อย แล้วในความคิดของผู้ชายกลุ่มนั้นก็คือว่ามาดูสรีระมองนมนะมองขาเวลาให้น้ำอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็มีหลายอย่างค่ะ
อืม
แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรก็คือโอเคมวย ถ้าคนเขาดูมวยแบบไม่คิดอะไร
อืม
แต่ผลสุดท้ายก็คือไม่พ้นที่ว่า ต่อยมวยเพราะว่า เหมือนแบบมาโชว์ตัวมากกว่าคำพูดพวกนั้นมันก็ยังอยู่กับคนที่แบบว่าเขายังอยู่ในที่เดิมๆอะค่ะ ถ้าถามว่าคนข้างนอกอะเขาไม่ได้มองเรางั้นสำหรับเราคือว่าเราต้องต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ คือว่าเราหยุดไม่ได้เพราะว่าคำพูดอะคำพูดคนอะหยุดไม่ได้
ตอนนั้นอนุบาลชอบโดนเพื่อนแกล้งบ่อยๆ แล้วที่บ้านนะเป็นค่ายมวยอยู่แล้ว พ่อก็เป็นนักมวยลุงก็เป็นนักมวยคือนักมวยหมดเลย เขาก็เลยไม่ค่อยคาดหวังเพราะเราเป็นผู้หญิง แต่เราเป็นคนเสนอตัวเองว่าพ่อหนูอยากต่อยมวย เพราะว่าเราโดนเพื่อนแกล้ง ตอนนั้นมวยเด็กมวยผู้หญิงยังไม่ค่อยบูม พอมันมีเราขึ้นไปเหมือนเป็นเหมือนบุกเบิกก็เลยมีมวยหญิงตามๆกันมา เรามุมหนึ่งเราก็เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าด้วยบุคลิกที่ไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงอยู่แล้ว <laughs> บางทีมันก็มีมุมแบบอ่ะเราหวานก็หวานเป็น ถามว่าเราหวานไม่เป็นได้ไงล่ะ เราก็เป็นผู้หญิงเนาะ ก็มีมุมแซบบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่มีแอบแซบนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูจะเป็นสายแดนค่ะ ก็คือเราชอบเต้น เราก็เอาเอกลักษณ์ของเราเนี่ยออกมาเผยแพร่ ว่าเราเต้นเต้นก่อนที่จะต่อยมวย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ หนูอ่ะจะทาปาก แต่อันเนี้ยพอเราเข้าไปใน ONE Championship มันเป็นเวทีใหญ่ เวทีระดับโลก makeup ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย ถ้าเป็นภูทรนะก็เป็นนักมวยปากแดง แต่พอมาต่อย ONE Championship มีแต่ queen queen dance สแตม dance
ก็ตอนเด็ก ตอนนั้นฝึกมวยแล้วนะ แต่พ่อไม่ให้ชกไม่ให้ชกตอนประมาณแปดเก้าขวบ พ่อพาไปดูมวย พ่อก็เป็นนักมวยเก่า แล้วก็ ก็ชอบด้วย เราก็เลยอยากลองชก ก็เลยขอพ่อชกค่ะ พ่อก็ตอนแรกก็ไม่ให้ แต่พอเราขอไปเลยเขาก็ใจอ่อน ให้เราชก ก็ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ Fairtex นะคะ ก็ซ้อมทั้งหมด หก วันต่อสัปดาห์ ก็วันหนึ่งก็ซ้อมประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะ ก็มีศอกอย่างนี้ ศอกตัด ศอกงัด อันนี้ศอกงัดมันจะเข้ากาดพอดีมัน มันจะง่ายกว่า ก็เลยชอบอันนี้ ต่อยมีแพ้บ้าง มีชนะบ้างค่ะ แพ้ก็เอามาพัฒนา แพ้ก็ ก็เจ็บที่สุดก็น่าจะดั้งหัก
คืออยากเก่ง เอ็ม เอ็ม เอ เราอยากลองอะไรใหม่ๆ เราคิดแค่ว่าตอนนี้เราอายุแค่นี้แล้วเรามีโอกาสที่ว่ามากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
ตั้งไว้ก็คืออยากจะเป็นแชมป์ทั้งสามเส้นเนาะ เพราะเรามีหลายแขนงในคิก boxing มวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ คือเราเราตั้งไว้อย่างนั้น ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมติไม่มีมวยจะทำอะไร แต่ก็ที่บ้านมีสวนก็คงจะช่วยพ่อกับแม่นั่นแหละ